สองเพลง
ครับ สองเพลงเท่ากันครับ คุณครูบี้
ถ้าพร้อมแล้ว
ขึ้นแล้ว
คนตำ
เลยนะ
คนตำเราก็
ครับผม
จับเวลาบนเวทีเลย
แล้วขอเสียงดังๆ อีกรอบหนึ่ง เสียว หนึ่ง
มาแล้วค่ะ เริ่ม
จวดพี่น้อง จวด นะครับ รอดูลีลามือสากนะครับ มือสาก ขอเสียงโดดแน่โดด โอ้ย มาคือมีแต่ ถือใหญ่ ถือใหญ่ อีเซ อีเซ เสียง ตอนนี้ห้าตำบลของเรานะครับ ขบวนการตำ ขบวนการเชียร์นะครับ
กินข้าวแล้วยัง
มาเด้อพี่น้อง ลงมาเชียร์เด้อนะครับ อย่าอยู่ห่าง อย่าอยู่ห่าง นะครับ อย่าหยุดนะครับ ตามไปเรื่อยๆ นะครับ ตามไปเรื่อยๆ นะครับ กองเชียร์ของเรายังไม่ขึ้นบนเวที เราก็เชียร์ด้านล่างนะครับ ทุกอย่างมีคะแนนหมดนะครับ คุณครู ครับผม
ส่งท้าย ส่งท้ายการแข่งขัน โดด โดด โดด
น้องมา น้องมา เสียงอีเซหน่อย เสียงอีเซ ท่านกำนัน ถือใหญ่ สุดยอดนะครับ สุดยอดทุกทีม มีเฮ็ดบุญตามฮีตตามคอง ฮี 12 คอง 14 ยิ่งเป็นบุญประจำปี คนอีสานมี
นะครับ พี่น้องเขาสังเกตมือตำนะครับ มือสาก มือสาก โอ้ย
นำกัน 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 อีสานเดี๋ยวนี้เจริญโคราชบอกใครก็จากยะโมบ่ถึงวัน คือกันเข้าพนมรุ้งนั้นป้านสวรรค์
สากอยู่บ้านใหญ่ส่ำนี้บ่ ตำบลอีเซ สากอยู่บ้านใหญ่ส่ำนี้บ่ มือตำจะหยุดนะครับ มือตำ มือตำ เฮ้ย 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 นะครับ พี่น้องสังเกตมือพลิกนะครับ มือฮอนเข่านะ สังเกต สังเกตนะครับ เอวดี เอวดี ตอนนี้ตำบลผือใหญ่ของเรานะครับ โอ้ย อีแม่เราเล่นรีบยังครับ ขอเฝ้านะแม่ ขอเฝ้า สังเกตลีลานะครับ สังเกตลีลา มีแต่ทีมเอวดีๆ ทั้งนั้นนะครับ
อุดรนครธานี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีคำชะโนดบ้านดุง ปู่ศรีสุโธนะ
อีเซ อีเซ คือมีแท้ ยังอยู่อยู่ตัวนี้ โดด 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 คือมีแท้เนาะ โดด
อย่าสีสองเมือง รุ่งเรืองเป็นตา
นำทีม 500 ชีวิตนะครับวันนี้
กันชมลำปาว เที่ยวอีสานก็ยอมเด้อผู้บ่าว เมืองปราสาทถึงจักคราวที่สกลนคร เมืองเลยมีแห่ผีตาโขน เที่ยวมาแล้วกระโดดกินข้าวเต้าหวยก่อน กินข้าวปุ้นบุญพระเวทร้อยเอ็ดก่อน ชมหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดสากล เป็นตาอ่อนซ้อนมีเสียงพิณเสียงแคน โป่งลางมวลแสนสุขสนั่นเสียงพิณ โป่งลางมวลแสนสุขสนั่นเสียง
นะครับ พี่น้องสังเกตมือ
คนอีสานสืบต่อกันมา
นะครับ ขอบคุณพัฒนาท้องถิ่นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับ นำโด ท่าน นายกสุวรรณโสธานะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเสียวนำโดยท่าน อาจารย์จันโต๊ะสิงห์นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว นะครับพร้อมทั้ง เทศบาล ตำบลโดดนะครับท่านชัยยงโชติรัตนกุลนะครับ ตำบลหนองม้านำโดยท่านนายกท่านร้อยเกียรติพร้อมสุวรรณนะครับ ท่านกำนันบุญส่งดวงพรหมจากหนองม้า
จริงจังก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแค้นจอลอถ้าบ่เห็นก็เศร้าท้ออายมารอให้งอ
เฮ้ย เป็นยังไงครับครูบี้เป็นยังไง
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย สังเกตครับออกตัวแล้วออกตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แบบนี้หนึ่งรอบ
นะครับส่งท้ายด้วยการเด้งดึงนะครับสังเกต
สัญญานัดเจอบ่เห็นนางอาย บ่เห็น
นะครับทุกสายตาอย่ากระพริบนะครับทุกสายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวย
นะครับสวด โอ้ย ขันเวน
ความดันเนี่ย
เราบอกเอาเราบอกเอา เบาหวานความดันอย่ามาไกลแล้วอะนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ต่อไปทีมจากตำบล หนองมา
โอ้ขออภัยนะครับ ขออภัยฟ้อนแคนนะครับเพลงแรกฟ้อนแคนเพลงหยุดการตำข้าวนะครับแล้วก็ครับแต่กองเชียร์เราเหมือนเดิมอาจารย์พี่นะครับเพื่อที่จะเอาข้าวไปชั่งน้ำหนักดูความสะอาดดูปริมาณนะครับบทจบจากบทเพลงนี้
ถูกต้อง ทีนี้ เหมือนเดิม เอาทีนี้ เพลงเดียวใช่ไหม
เพลงเดียวเพลงเดียวครับเพลงเดียว
เหลือเพลงเดียวเนาะจากนั้นเก็บเพื่อที่จะนำข้าวไปให้
ครับ เอานะครับมือตำ
ดูแลเล่นแต่ไผนอมา
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ฮักเอ้ยตัวอะไรเคยเว้าสั่งฮักอายบ่จืดบ่จางเหมือนแค่อายสั่งกูแลเล่นแต่เหมือนแค่อายสั่งกูแลเล่น
ส่วนของเรานะครับเรียนเชิญบนเที
สำหรับท่านที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะฮะถ้าท่านอยู่บริเวณนี้ก็ให้ท่านได้ขึ้นบนเวที 1นายพลศรีมุม 2นายสุเทพกันตรี 3นางสาวบุญเติมสอนชัย นายอำนาจนามวิชัย นายคำสิงห์ศรีดา นางสาวขันตำข้าวลีลา ในปี 2568 ได้แก่พี่น้องตำบล
ตำบล
อีกรอบหนึ่งตำบล หนองแว และตำบลโดดได้อันดับ2ขอบคุณครับ
นะครับทุกตำบลศรีสุวรรณของเรานะครับเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะครับ ท่านผู้ช่วยสาธารณสุข อำเภอ
ขอบคุณท่านนายอำเภอ นะคะที่ได้มามอบรางวัลบนเวที
เราก็มาสนุกกันมา มีความสุขกันนะครับ แล้วก็มีความรักความสามัคคีกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือวัตถุประสงค์ที่สำคัญของการจัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของเรา นะฮะ
รางวัลชมเชยไป2รางวัลแล้ว